พี่โนดก็มาพี่ศักดิ์นินก็มา
โยเอ็มมันไปอยู่นี่
ตำรวจเนี่ย
อยู่สองหน้าไปเลย
เดี๋ยวคนมาแอบยิงแล้วเนี่ยพระสงฆ์บอก เดี๋ยวคนช่วยเราเต็มเลยนะ พระสงฆ์ก็สั่งการไว้เลยนะ เดี๋ยวคนมาแอบยิง
ป้าทำไมต้องด่าผมด้วย
กูสวดภาวนา
ด่า
มือนะ
สาบานไหมสาบานไหม
เฮ้ยมึงไปสาบานกับหมาโน่น
เนี่ยด่าอีกแล้วด่าอีกแล้วสาบานไหม
ช่วยด้วย เนี่ยนะมานั่งนั่งมองหน้าเราอย่างนี้นะผิดประหลาดมากพระบอกจะจัดการให้คนแอบยิงเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแน่ๆเลย พระสงฆ์ก็พูดกับเราหลายทีแล้วนะ
ไงเจ๊
เดี๋ยวคนก็มายิงนะ เพื่อนพี่โนดเยอะเลย
ป้าทำไมอ่ะ
ทำอย่างนี้ไม่ชอบเลยนะ
ทำอะไรอ่ะ
โลกบ้านมันก็มองมากะทีนะ
ผมทำอะไรผิดป้า
โอ้ยมันนั่งมองหน้าโลกไปโลกมา โอ้ยเนาะชีวิตจริงอะพระจะจัดสรรกับเราเนี่ย
ป้าแล้วป้าไม่เขียนป้ายว่าห้ามมองอ่ะ
ก็มึงมันโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาเงี้ย
อ้าวก็ป้าไม่ให้มองใช่ไหม ป้าไม่ให้มองใช่ไหม
ใช่
แล้วไม่เขียนป้ายอ่ะ
เฮ้ยไอ้หน้าอย่างนี้เดี๋ยวคนก็มาแอบยิงอะกูจะเฉยเมยไว้
เออทีหลังไม่ให้มองก็เขียนป้ายไปด้วย
ไม่ต้องมาสั่งกูนะ
อาจจะให้มองไหม จะให้มองไหม
เดี๋ยวพระก็สั่งด้วยปืนนะ
จะให้มองไหมจะให้มองไหมสนใจให้มองไหม
ไม่ต้องมาชี้หน้ากูนะ
เอาดูหน้าฉันเนี่ยดูหน้าฉันเนี่ยดูหน้าฉันก่อนเนี่ยเอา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 
โอ้ย ไอ้แม่เย้
อะไร
ช่วยด้วย
ได้
มากันแล้ว
มากันสามคน
เอาเหอะมาจริงๆก็ยิงมึงเนี่ย
กำลังแอบมองอยู่ จะให้มองไหม
เนี่ยทำกับเราอย่างนี้นะ
ถามว่าจะให้มองไหม
ไม่ต้องมอง
เขียนป้ายดิครับ
นั่นไงมันพูดแต่อย่างนะพระรู้นะไอ้นี่จัดการเราอะ
จะให้มองไหม
กูไม่ตอบมึงหรอก
จะให้มองไหม
มึงทำยังไงเดี๋ยวมึงก็โดนอย่างนั้น
จะให้มองไหม
เนี่ยบันของมือเรียก
จะให้มองไหม
ไม่ต้องมอง
เขียนป้ายนะ ทีหลังเขียนป้ายว่าห้ามมอง ถ้าไม่มีป้ายมองได้
บ้านนั้นนะกวักมือเรียกเรานะ เดี๋ยวเขาก็ยิงเขาบอกงี้ โอ้มาจี้เราอีกแล้วเนี่ย
ที่อะไรมองไม่ได้
นิ้วมึงมาโดนเอวเนี่ยน่ะกูรู้ตัวนะ เดี๋ยวพระสงฆ์ก็จัดการกูเงียบเนี่ยพระสงฆ์ก็จะจัดการนะ ตำรวจบ้านใต้พูดก็ไม่แถวเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ชายกูมากับตำรวจมาเยอะเลยกูไม่พูดอะไรหรอก พระบอกจะจัดการ
เอฟ ซี ที่เข้ามาดูป้ารัตนานะครับสนใจผลิตภัณฑ์ดรพีเข้าไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องครับ inbox โทรศัพท์สอบถามตอนนี้เราเปิดรับสมัครเซลล์ฟรีแลนซ์ทั่วประเทศนะครับมีน้ำปลารสปูม้ามีปลากระป๋องปลาตัวใหญ่โตโตน้ำซอสเกรดเอนะครับมีหลายๆอย่างมีทั้งน้ำผึ้งป่าก็มีฮะน้ำผึ้งบริสุทธิ์น้ำผึ้งป่านะครับแล้วก็มียาสีฟันสมุนไพรรุ่นปากดีฮะใช้ได้ดีจริงๆนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับ เยอะๆ
พี่ก็พูดดีเนี่ย
ฮะ
พูดดี
พูดยังไงพูดดีป้า
ก็ตะกี้ที่พูดฟังอยู่
อ่ะป้าพูดให้พูดพูดแทนผมบ้างอ่ะขายของอ่ะบอก
ไม่แทนละลืมลืมไปละ
อ่าสนใจอ่ะพูดดัง
ไม่ไม่ตาม
ก็พูดพูดดีอ่ะ
โอ้โหไอ้แม่เย็ด
อะไรอ่ะ
ช่วยด้วย เดี๋ยวมากันเต็มพระสงฆ์สั่งจัดการเนี่ย
ป้าผมพูดดีไหม
โอ้ยกูไม่ตอบมึงหรอก โอ้ยเรื่อง ชีวิตจริงนะ
ป้าป้าตั้งสตินะป้าตั้งสติพระสงฆ์จะจัดการป้าอยู่นะ
ให้จัดการเลยนะ
เพราะป้าไปขโมยไวๆของพระมากินใช่ไหม
มึงแต่งเรื่องนะไอ้หน้าเหี้ย้โอ้ย
เอ ยด่าได้ไงด่าได้ไงด่าได้ไง
น้า ของกูน่ะมาแอบยิงกันแล้วนะ
เมื่อคืนไปขโมยมาม่าของพระมาใช่ไหม
โอ้ยกูไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น
พระสงฆ์จัดจัดการป้าอยู่นะ
แต่งเรื่องอย่างนี้นะพระพระจัดการให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
แอบยิงไม่ได้พระไปขโมยไวๆพระมากินรัตนา
มึงแต่งเรื่องอย่างนี้นะ
มันเรื่องจริง
เออกูจะบอกพี่ชายพี่สาวกูหมดเลย
ไม่ต้องบอกใครแล้วคุณเอาไวๆมาได้ไง
ไวๆเฮียอะไรล่ะ
กี่ห่อเจ๊
ไวไว ไวไวเมื่อคืนที่เราต้มกินเอามาเอามาจากไหน
บะหมี่อ่ะบะหมี่ไวๆอ่ะเจ๊
โอ้ยมึงแต่งเรื่องกันเนอะ
ไม่ได้แต่งเอามาจากไหน
มาเท่าไหร่
เอามาจากไหน
มาเลยมา
ใครเรียกใครมา
คนกวักมือเรียกบ้านนั้นอ่ะ
ไม่เห็นไม่มีหรอกอย่าตอแหล
เออเขาถือปืนกันด้วย
ไม่มีอย่าตอแหลป้าไม่มี
มึงก็อย่าตอแหล
ก็ป้าโกหกทำไมล่ะ
โอ้ยกูรู้นะในบ้านนี่กูเป็นยังไงอะ
แล้วไหนคนไม่เห็นนะ อ่าไหนไหนว่ามึงอยู่ตรงไหน
มึงอยู่ในบ้านกูเนี่ยพระสงฆ์ก็จัดการ
ไหนคนอยู่ไหนที่ว่าเมื่อกี้ไหนคนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา
ใคร
มึงนะ
ป้าเนอะ
มึงนะทำตัวอย่างนี้นะ
อ่ะเอาอะไรอีกแล้วมีปืนมีมีดอีกแล้ว
อย่าแต่งเรื่องนั่นน่ะ
อ่ะป้าบอกว่าจะเอามีดแทงอ่ะ
มึงพูดเองนะแต่แต่พระให้พูดอ่ะ
ไหนคนวะ
เพราะคนจะมายิงมึงเตะแทงแทงมึงอ่ะ
ป้า สรุปไวๆอยู่ไหน
ไว้ไวอะไรอ่ะ
ที่ขโมยผ้ามาเมื่อคืนอ่ะ
กูขโมยเข้ามาเมื่อไหร่ล่ะ
เมื่อคืนป้ากินมาม่าไวๆอ่ะ
แล้วมึงมาแต่งเรื่องทำไมอ่ะ
ไม่ได้แต่งป้าเรื่องจริง
เดี๋ยวคนก็มาแอบยิงมึงอ่ะ
ป้าอย่าโกหก
มึงก็อย่าโกหกมามาบ้านกูทำไมเนี่ย
บ้านนี้บ้านผมครับ
เอ้ยพระจัดสรรละ
แน่เห็นไหม
คนมันตายพูดกันแล้วจะแอบมายิง
พระก็จะมาจัดการคุณรัตนาหอเลข้อหาขโมยไวๆผมไปกินนะจ๊ะ
กูไม่ได้ขโมยมึงแล้วศักนินลัดดาวัฒนาดานายมาโรด
อะไรเป็นอะไร
พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวก็มีคนมาแอบยิงมึงคนมันตายก็บอกหมั่นไส้
เป็นอะไรเป็นอะไร ป้าเป็นอะไรศักนินรัตดาวัฒนานั้นป้าเป็นอะไร
พี่ชายพี่สาวกู
ป้ามีเหรอ
มีสิวะ
เดี๋ยวว่าป้าเกิดจากกระบอกไม้ไผ่
มึงนั่นแหละเกิด
ป้าเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
มึงแต่งเรื่องอย่างนี้นะพระจะสับแล้ว
สับอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวคนชีวิตจริงก็มากันแอบยิงเลยนะ
ชีวิตจริงอะไรป้า ป้าป้าป้าลองกัดฟันแลบลิ้นให้ผมดูหน่อย
ไม่ต้องมาพูดกับกูอย่างนี้นะ
ได้ลองกัดฟันแลบลิ้นนะ
มาเลยมาเลย
ใครเรียกใครป้า
บ้านนู้นนะกวักมือเรียกเราในบ้าน
ใครผมไม่เห็นมีบ้านใครป้า
เออเฮ้อ
ไม่มีเจ๊ไม่มี
มีแต่ตู้คอนเทนเนอร์ป้าบ้านคนอยู่ตรงไหน
มึงก็อย่าพูดอย่างนี้เลยนะชีวิตจริงกูเกิดอะ
ก็ป้าโกหกอะ
นี่แหละเขาแอบกันนะนะ
ป้าไปบายก่อนรักรักรักทุกคน
อืม
รักทุกคนบอกได้รักทุกคน
รักพ่อรักแม่รักพี่สาวรักพี่ชายเรา
รักรักผมไหม
เกลียดเขาใส่เลย
อย่าลืมนะฮะสนใจผลิตภัณฑ์ดรพีก็เข้าไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องครับ inbox โทรศัพท์สอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายป้าบ๊ายบายก่อน รักทุก